ตอบแชทบ่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสู่ยิงหลายเหตุผลหรือบอสบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออายบ่รอคือจังณเดชน์ปฏิเสธ
สวัสดีนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับสมาชิกใหม่นะครับ เจ้า isuzu gxz360 นะครับ ตัวนี้มาใหม่จับมาพร้อมหัวหางนะ นี่ทะเบียนชลบุรีนะครับ นี่หางเขา นี่หัว อ่า ได้ราคามาพิเศษนะ อ่า ราคาเขาไม่พูดถึงแล้วกันครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูนะครับ พอดี วิ่งงานไปอาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูป อ่า เดี๋ยวขึ้นรูปมุมตรงนี้ให้ดูนะครับ ตอนที่เอามาวันแรกสภาพประมาณไหนเนี่ยก็มีการแกะสติกเกอร์รอบคันนะฮะ แล้วก็จะเช็ด ตอนแรกว่าจะขัดนะ ก็ไม่ได้ขัดนะแค่แกะสติกเกอร์ไม่จำเป็นออก แล้วก็ติด สติกเกอร์บริษัทนะครับ แล้วก็ อ่า พี่โป้งเขาล้างหัวหางแล้ว เขามีโปรแกรมจะทำสีดุม สีกระทะใหม่ตอนมานี่สีแบบกระทะแบบเย็นๆนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูกระทะหางก่อน ว่ามันสภาพประมาณไหน เนี่ยตอนมาก็จะสภาพประมาณนี้นะครับ แต่นี่คือหางเขาที่มานะ สภาพก็จะประมาณนี้ หางของเขาเป็นของ อ่า อาร์ ซี เค นะครับ มาพร้อมกัน แล้วพี่โป้งก็ ลากใช้ อ่า วิ่งประมาณ สองสาม เที่ยวแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวพี่โป้งทำล้างทำสีกระทะหัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาล้างทำสีกระทะหางนะครับ พี่โป้งเลือกสีนี้นะ นี่รอซ้ำน้ำเงินอีกรอบหนึ่ง มันเป็นสีฟ้าเนาะ ไอ้เราพ่นให้มันออกน้ำเงินมันไม่ออกหรอก มันก็ฟ้า ฟ้าอยู่วันยังค่ำ เชียว มันใหม่มันก็สวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวกลับเก่าไปอะ
แต่ซี่อ้อยข่อยพ่นใหม่ๆมันสวยหมดขนาดเปิ้นตอนพ่นก็หอมหมดแล้วหลังมารู้ไหน บัดหลอดบัด แดงมันต้องเอาแดงแบบพิเศษหน่อยอันนี้แดง ทั่วไป ในอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ให้มันเลอะกระทะไปก่อนนะฮะเดี๋ยวมีวิธี ก็พ่นอยู่ประมาณสองรอบนะ งานมันงานมันแคบไงหางก้างอะ แล้วแต่ชิโป้งเฮียเขาถามอยู่นี่ว่าจะเอาหางก้างหรือหางพื้นก็ไม่เอาหางพื้น แต่ผมว่างานก้างงานมันแคบ
ไม่มือสั่นนะ
อย่าสั่นดิอย่าสั่น
ไม่ได้ถอนนะดิสัน
อย่าสั่นอย่าสั่น
เป็นการเก็บบอลกระทะนะครับเก็บ ขอบ ส่วนที่จะให้มันเป็นบอลนะที่ฟ้ามันโดนนะ ให้ดูแบบมืออาชีพซะหน่อย ถ้าพ่นพ่นเลอะๆมันจะไม่สวยนะ น้อง มันรูดอยู่วะ เฮ้ยมันรูดอยู่ <laughs> ไหวลือวิดวิดเด็ด เออรูดเอามันจะไม่เลอะ ลากแบบลากมานะ ตอนไหนลือก็หนุ่ยดัดเบีย ลากเอาบรืดบรืด เออนั่นเละเจม เจมแมว
บลืดบลืด
อืม
สนมเตอ
เอายกทำไม ไอ้ก็ไม่ยกเลย
สนมเตอ
สนอมเตอร์ เจมแมว ยังไม่แห้งดีเลย มันจะโดนอีกไหมล่ะ ตอนดึงยังดึงปรึดเลย ที่ไม่ได้ซื้อดุมครอบน็อตมานะ ร้านกิติก็มีร้านกิติ
ความน็อตต้องซื้อเอง
โป้งไปปิดแล้วมั้ง
พวกความพวกความน็อตต้องซื้อเอาเอง
สวยสวยไหม ผมก็สั่นทำไมวะเนี่ย
และทางเลติดสุริยามันเมียนทางเล
นะ เทมโมเนาะ เออได้ไม่ก็ละอ่อนเลยบอททำไม របស់ថ្មីដាក់កន្លង
เด้เด้
បេអីខំណាចំណាប់ឡង
ដាក់វីដុំណាណែណែ
បដូរបដូរអាផ្សេងមក បេងាយចឹងណានេះ เสียบตาเลยเนี่ย เอาวิ่ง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 
เออรับชมคนมันเลย
สุริยาไปเกรง
โอ้มันเถอะเลย นู่นเนาะกิพลมเนาะ
สุริยา เจ็ดลูกห้าสิบห้าลูกร้อยแบบไหน
โลเซมได้
ลูกครับ
ลูกพับ
ตุ้มจันตุ้มจัน
ใช่ป่ะ
ตุ้มจันตัวเอง
ไม่เลยไม่ใช่ลอง
นี่ลูกครับอาปุ่มเจ้เลย
ลูกพับกับลูกพับไปเนาะ
อ่า พัดลมอยู่ใส่หัวนู้นลูกครับ
นู่นให้ลูกพับ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย
โอ้
แบ้ดิ
เบเลยจอมันสลิดเปลาะเลย เขาแถมมากับรถนะครับ
แจมแมว
มาโคก
ตกลงมันเป็นสีอะไรบานเย็นหรือชมพูบานเย็นนะบานเย็นบานเย็นนะครับ
ผู้หน่อยบันเย็นนะโนชมพูไอซีนี่
ฮะชมพู บานเย็นบานเย็น
บันเย็นรักเย็น
เดี๋ยวพาไปดูอีกครั้ง นี่นะครับก็จะประมาณนี้นะสวยนะ สวยเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคนะครับก็ ถ้าชอบก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับพี่โป้ยังทำข้างหลัง ยังไม่เสร็จเลยก็ลักษณะการพ่นก็คล้ายๆกันนะทำความสะอาดกระทะนะครับแล้วก็พ่นบอลตาม ที่ใจต้องการไปแล้วนะครับให้มันเปื้อนยางให้น้อยที่สุดนะครับให้เปื้อนยางให้น้อยที่สุดแล้วก็ แต่ถ้ามันเปื้อนก็ถ้าสูตรผมก็ใช้น้ำมันเบรกรีบๆเช็ดนะครับพอพ่นบอลทั่วหมดแล้วนะครับเหมือนเป็นรองพื้นนะ แล้วก็เอาสีดุมตามที่เราชอบนะฮะก็คือเคสนี้ก็พี่โป้งใช้สีฟ้านะครับ พ่นให้มันเลอะ ขอบกระทะน้อยที่สุดอะอย่างที่เห็นนะครับ เมื่อตอนกลางๆคลิปอะเนาะ แล้วก็ใช้กระดาษแข็งนะครับ ที่เคลือบมานะฮะโดยเฉพาะนะ มาแย่เข้าร่องแล้วก็กันขอบกระทะนะฮะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นยังไงแบบที่มันง่ายกว่านี้ก็ลองแนะนำเข้ามากันแล้วกันนะสำหรับสุริยาหรือทีมสุริยาก็จะทำกันประมาณนี้นะ อ่า อันนี้ก็พอเอาไปซื้อที่ครอบน็อตสี บานเย็นมาใส่นะครับ ก็สวยทันทีเลย คันนี้เป็นสมาชิกใหม่นะครับ ของทีมงานเรานะฮะก็พี่โป้งเขาดูแลนะครับ โป้งรับหน้าที่ดูแลเจ้าคันนี้ต่อก็ ต่อนะครับ ต่อจากเจ้าของเดิมเขานะ ใช้หางตัวนี้นะ วันนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่าหางน่าจะทำพรุ่งนี้นะ ชอบกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากรู้ภาษาเขมรกด subscribe นะฮะดูคลิปให้จบนะท้ายคลิปก็จะมีสอนภาษาเกือบทุก ๆ คลิปนะ คลิปนี้ เสนอคำว่าละออตีดเฮยนะครับ สวยอีกแล้วนะครับละออตีดเฮยนะครับ สวยอีกแล้วนะครับละออตีดเฮยสวยอีกแล้วนะครับ ละออตีดเฮยเจอกันคลิปหน้าสุริยาพามทุกสวัสดีครับ โอ้ละออเมนให้